ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
วันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วันที่สิบสองนะครับเราเราจะจัดงานขึ้นวันที่สิบสองนี้ ก็เป็นงาน night party คือเป็นแบบว่างานกลางคืนพี่น้องงานกลางคืน ก็มีการเป่าเค้กมีเชิญแขกมีเชิญต่างๆนานาเออ แล้วบัดที่นี่กากาจะมีนาริตามีโตเกียวมาน้ำที่เขาที่เขาบาไว้เนาะที่เราที่เราวางแผนไว้เพราะว่าเราอยากให้ลูกทั้งสองมาเออ ปาที่เนียน วันนี้น้องไม่สบายก็คือเพิ่งตื่นมาตอนบ่ายๆนี่แหละแล้วก็ได้ทราบข่าวว่าเออโอเคน้องอลิตาไม่สบายทีนี้พอไม่สบายปุ๊บก็เลยต้อง เปลี่ยนแผนใหม่แต่ว่าผมก็ยังคงไปยโสธรเหมือนเดิมเพราะว่าผมจะต้อง ไปเยี่ยมลูกแล้วก็ไปหาลูกเหมือนเดิมพรุ่งนี้วันนี้เดินทางเสร็จจากนี่ไปถึงนู่นก็ประมาณ นู่นแหละเก้าโมงสิบโมง ก็จะไปหาลูกคือเก่าก็จะไปหาลูกเหมือนเดิมนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่ไปนะไปเหมือนเดิมแล้วก็ จะไปรับโตเกียวด้วยแต่ว่างานนี้นายตาจะได้งดก่อนเพื่อรักทำการรักษาตัวก่อนเพราะว่านายตาที่คุณหมอวินิจฉัยออกมาก็คือเป็นโรคอิสุอิสัยเอออิสุอิสัยคือเป็นสามารถเป็นได้ทุกคน แต่บางคนก็ไม่เป็นอีกบางคนมีวัคซีนก็ไม่เป็นแต่ว่านายตาอาจจะไม่ได้รับวัคซีนตรงนี้ นายตาอาจจะไปรับวัคซีนของนี่ก็เลย ก็เลยก็เลยน่าจะเป็นทีเนี้ย ตอนนี้ทั้งแม่กับกับป้าเขาก็อาจจะดูแลนายตาอยู่พอดีผมก็จะเอาโตเกียวไปที่ขอนแก่นด้วยก็ถือว่าช่วยกันดูแลไปในระหว่างที่น้องอ่านาริตะไม่สบายเนาะพี่น้องแล้วก็แบบว่า เห็น เอฟ ซี เราแบบว่าอ่าไปไปไปคอมเมนต์ในเรื่องที่ทางที่เชิงลบแบบว่า นั่นนี่นู่นที่มันไม่ใช่ความจริงอ่ะก็คือน้องก็ไม่สบายจริงเพราะว่าวันนี้ก็ได้ทำการโทรแล้วโทรศัพท์หากันแล้วแล้วก็ อ่า ดูแล้วว่าโอเคลูกเขามันป่วยจริงๆลูกเขาเป็นจริงๆซึ่งน้องก็มีอาการมากก่อนตอนนี้แล้ว อาจจะบังเอิญแต่มันก็บังเอิญจริงๆนะครับผมมันบังเอิญจริงๆก็ไม่อยากให้ดราม่ากันเรื่องนี้เนาะก็อยากให้ให้กำลังใจกันซึ่งกันและกัน ให้กำลังใจน้องนาริตะกันดีกว่า อย่างนี้ดีไหมเออเราเราดีกว่าเราจะมาถกเถียงกันเรื่องว่าอันนี้คืออันอื่นก็ว่ากันไปอันอื่นก็ว่าไปตามเคส บอกไปตามเนื้อผ้าไหมเฮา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 คอมเมนต์ไปตามเนื้อผ้าเราคอมเมนต์ไปตามเนื้องานหน้างานแต่ละวันรายวันอัปเดตรายชั่วโมงแต่ตอนนี้น้องเป็นอิสุอิสัยเป็นจริงๆไม่ใช่ว่าวันว่าพี่ตีเป็นหรือว่าสร้างเป็นคือเป็นจริงๆเพราะว่า น้องบ่ได้รับวัคซีนนั่นแหละเพราะว่าปกติเด็กทุกคนต้องรับวัคซีนแต่ว่าอาจจะบ่ทันหอดเวลาหรือจังใดหรืออาจจะบ่ทันหอดนัดหรือจังใดกับกับว่าเป็นอย่าง เข้าใจได้เอออันนี้เขาเข้าใจได้แต่ถามว่าถามว่าโดยความตั้งใจนะเท่านั้นก็ตั้งใจบักคักพุละเพราะว่าเตรียมของไว้ให้ลูกแล้วเสื้อผ้าอย่างกับ โกกี้ก็ไปช้อปปิ้งมาสั่งมือนี่มันบอสุดฤทธิ์สุดเดียดแล้วไปซื้อไปก็ขึ้นมาหอดกับบ่ได้รับไปมากับพาไปช้อปปิ้งกันเบิ่งเสื้อตัวเกียวนี่ตา ค่าฉีดก็ไปซื้อมาแล้ว <laughs> แล้วจากบาท ค่าเสีย
สามสามหมื่น
ค่าซื้อสามหมื่น เลือกไปเลือกมากได้แต่สองพันแปด นั่นแหละ ทีนี้ก็เลยก็เลย มาพูดให้ฟังว่าเออเราให้กำลังใจกันดีกว่าดีกว่าที่เราจะไปดราม่ากันเดี๋ยวน้องก็คงหายไม่กี่วันน้องก็หายรักษาตัวไปก่อนเออแต่ส่วนของนายตาเนี่ยคงต้องแอดมิทที่โรงพยาบาลไปก่อนเดี๋ยวผมก็จะไปเยี่ยมน้องที่โรงพยาบาลพรุ่งนี้เดินทางจากกรุงเทพเนี่ย แต่ว่ามื้อเช้านี่ก็ตกใจอยู่ มื้อเช้าก็ตกใจอยู่ว่าเออน้องว่าสบายก็แอบตกใจอยู่แต่พ่อโทษไปแล้วก็เข้าใจได้และทำความเข้าใจเป็นอย่างดีในเรื่องการเจ็บป่วยไม่มีใคร ไม่มีใครสามารถลิขิตหรือบังคับหรือขีดเส้นไว้ได้ป่วย สามารถป่วยได้ทันทีเลยเพราะว่าร่างกายของเรามันไม่เหมือนกันนะครับ ป่วยเนี่ยคันทำทาป่วยมันทำทาอะไรดอกพี่น้องหมอเขาตรวจได้อยู่แต่หมอเขาก็มีความตรวจอยู่ เออเพราะฉะนั้นแล้วกะแหร่างใจแล้วก็ให้น้องหายไปแต่ว่าโตเกียวจะมาเหมือนเดิมโตเกียวคงจะอยู่กับพ่อยาวๆรอบนี้คงยาวแหละทั้งนั้นนะ ให้ตัวท่านตักเกือบจะหายดีจนกว่าเราจะ ว่างนั่นแหละ ยาวไปเลยปะตามจริงอ่ะเราจะไปคืนแบบว่าช่วงสิบเจ็ด สิบแปดอะไรอย่างนี้เนาะเราอาจจะยาวไปเพราะว่าเหยียบไปอีกเพราะว่ายังไงในตาก็ยัง มีตุ่มมีอะไรอยู่ไม่อยากให้โตเกียวไป
เป็นโรคติดต่อได้ไหมไออีสุกอีใสอ่ะ
ติดติด
ขันขันเล็กน้อยไกลกันน่าจะบ่ฉีดหรอก
แล้วแล้วโตเกียวโตเกียวยังเพิ่งหนึ่งขวบยังไม่ได้ฉีดแน่ๆเลยคิดว่า ยังไม่ได้ฉีดตรงนี้แน่ๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วคงจะได้อยู่กับพ่อยาวอยู่ จนกว่าแบบว่าเออ พ่อจะใกล้ออกงานจริงๆ
โอ้ช่วงนี้ก็ว่างอยู่
ช่วงนี้ก็ว่างยังว่างอยู่เพราะแผนเรามันอันนี้อยู่แต่ว่าตอนตอนแรกจะไปส่งน้องเพราะว่าน้องไปโรงเรียนด้วยนาริตะนะทีนี้พอนาริตะรักษาตัวอยู่กับกับคุณป้าเขาก็ ก็คงต้องให้โตเกียวอยู่กับพ่อนานๆเพราะว่าจะได้มีเวลาดูแลนาริตะมากขึ้นจะได้แบ่งเบากันเนาะอะไรแบบนี้นะครับ อ่าแต่ถามว่าก็ก็เสียใจอยู่เสียใจอยู่ว่าเอองานงานเราแบบลูก งานเราอ่ะ งานเรางานเราลูกเราอ่ะก็แบบว่าอยากให้มาครบทุกคนเอออยากอยากให้มาครบทุกคนแต่ว่าในเหมือนมาอะไร กลับมาเป็นอย่าง เออก็แอบผู้เช้านี่ก็ก็เสียใจอยู่ก็ร้องไห้อยู่นะก็ไม่ใช่ว่าร้องไห้เพราะว่า มันมันอาจจะบังเอิญแบบว่าวาสนาบังเอิญสิเป็นงานเป็นการนะสินะพี่น้องแต่เราเข้าใจได้อันนี้พูดไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าหมายถึงหมายถึงมูลเหตุตัวเราเราอาจจะเป็นแบบว่าสิ้นเท่าแบบนี้สิ้นเราสิ้นคือสิ้นคือ
ต้องยอมรับ
เออต้องยอมรับ แต่ไม่ได้มีปัญหากับใครนะเข้าใจได้แล้วก็แม่เขาก็ดูแลเป็นอย่างดีในขณะที่ลูกเราป่วย ใครจะไม่รักลูกตัวเองถูกไหมทุกคนต้องรักลูกตัวเองอยู่แล้วอันนี้คืองดงดไปตำหนิตีเตียใครทั้งสิ้นไม่มีใครที่จะไม่รักลูกตัวเองนะจ้าพวกเธอเออเบงมาแท้ๆใครจะบอกห้างลูกเจ้าของมันบออันนี้ก็ต้องว่าในความความเป็นจริงเขาก็เห็นอยู่อ่าแต่ส่วนอันไหนก็พูดเป็นทีละส่วนอันนี้พูดถึงส่วนวันนี้ อันที่ผ่านมาก็แล้วแต่อันนั้นอันเก่าไม่เกี่ยวกันแต่ว่า อยากให้ เอฟ ซี ทำความเข้าใจไม่ไม่ไม่อันนี้กันเนาะอืม ฉีดวัคซีนก็มีโอกาสเป็นได้แต่หายไวขึ้นเหมือนโรคไข้หวัดโควิดนี่แหละ หายปวดใช่แต่ว่าจะย้ำว่าน้องโตเกียวมาเหมือนเดิมนะพรุ่งนี้จะไปรับโตเกียวเพราะว่าคาร์ซีทพร้อมแล้วตั้งอยู่ข้างหน้าแล้วตั้งงานตั้งงานตาแล้ว ก็จะเป็นเจ้าของบริษัทค่ายเพลงนี่ไงเดี๋ยวจะมาเห็นเคยเห็นโตเกียวยังอ่ะ
ยังเลยค่ะยังไม่เห็น
ใช่ไหม
ไม่เคยเห็นโตเกียวยังไม่เคย
ในห้างตัวจริงนั่นน่ะอันนี้อันนี้ปลอม
นาริตานาริตะก็ยังไม่เจอ
ไม่ใช่หรอ
ยังค่ะยัง
ขนาดใช้นามสกุลโตเกียวมิวสิคไม่เคยเจอในห้าง
ยังค่ะยังเจอ
ในห้างใหญ่ของจริงจะมาแล้ววันพรุ่งนี้ นี่เสร็จจากงานบัวทองเดี๋ยวคุณพ่อแล้วก็ทีมงานรถตู้ก็จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลมุกอินเตอร์นะครับผมเพื่อจะไปเยี่ยมลูกสาวแล้วก็ ไปหากำลังใจลูกไปกอดลูกเออแล้วก็ ก็จะบอกลูกว่า รอบนี้ไม่ได้ไปนะลูกนะเดี๋ยวหายแล้วรอบหน้าเราค่อยไปอะไรแบบนี้นะ
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวต่างประเทศ
ไม่ได้เออคิดว่ารอบนี้คงได้ไปรอบต่อไป
ชดเชยให้นาริตะ
รอบต่อไปต่างประเทศเลย รอบนี้เดี๋ยวมันมันมัน มันสุกพอจบหมอจอเพราะว่าเพิ่งโทษเราเพิ่งลงคลิปไปว่า มื่อนี้ก็ไปซื้อชุดให้ลูกไปซื้อเตรียมตัวนานี่ว่างแผนว่าลูกนาซีมองรับรองลูกนาซีนะ แล้วบัดนี้มันเป็นซีกับเป็นอุบัติเหตุสุดวิสัยห้ามไม่ได้งดดราม่างดตั้งกระทู้ เอฟ ซีน้องไก่เราก็ให้เข้าใจกันไม่อยากไม่อยากให้เป็น คอยกันว่าอยากว่าเอออะไรอะไรอะไรมันบอกเหมาะสมก็อยากบอกอยากเตือนว่าเออมันมันไม่ได้นะสินะ
รอพ่อไก่ตื่นก่อนแล้วค่อยโทร
ใช่พ่อไก่ตื่นมาไม่รู้เต็มไปหมด โทรมาเป็นสิบสายฉันเลยบอกว่าอ๋อไม่รู้เดี๋ยวดูขอดูก่อนแล้วก็เลยโทรไปก็ให้ให้ดูในคลิปนี่แหละที่ที่ลงให้ดูนั่นแหละในแฟนเพจนั่นแหละว่าเป็นจริงทุกอย่างแต่โตเกียวมาเนาะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรารอติดตามว่าพรุ่งนี้ผมจะไปถึงน้องนาริตะแล้วจะเป็นไงบ้าง
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ